โอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมแล้ววันนี้เราก็มาอยู่กับผม Chokokill นะฮะแล้ววันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Payday 2 หรือว่า Payday 2 นั่นเองครับผมแล้ววันนี้เราก็มาอยู่กันในโหมด Storyline กันเช่นเคยนะครับผมเดี๋ยว เราเนื้อเรื่อง ต่อจากรอบที่แล้วเลยครับผม จากที่แล้วที่เราเล่นไปในด่าน Panic Room นะครับผม เพื่อที่จะไปขโมยตู้เงินทั้งตู้ครับผม <laughs> มาด่านต่อไปครับผมตอนนี้เราได้งานมาจาก The Continental นะครับผม Continental เนี่ยผมไม่รู้นะ แต่อาจจะคิดว่าอาจจะเกี่ยวกับในเรื่องของจอห์นวิกด้วยแล้วกันนะผม ก็คือไอ้ตาลุงพนักงานแบงก์อะไรสักอย่างเนี่ยผมที่ใส่แว่นหัวล้านๆนะผม <laughs> ไม่รู้ใช่หรือเปล่านะผมเขาให้งานเราครับผม เขาบอกว่าให้เราไปที่นิวยอร์กซิตี้ ไปช่วยเพื่อนของเขาครับผม แล้วก็หลังจากนั้นก็จะได้รับจอห์นวิกมาเข้าทีมครับผม อันนี้คือเนื้อเรื่องนะ ซึ่งตอนนี้จอห์นวิกก็มาอยู่กับเราเรียบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็ต้องไปช่วยไอ้นาย Continental เนี่ย เขาบอกว่าเราจะต้องไปนิวยอร์กนะคืนนี้ Continental เรียกมา พนักงานของเขาเนี่ยถูกจับตัวถูกลอบโจมตีผมโดยหน่วย อะไรสักอย่างเนี่ยผมในเมืองบรุกลิน พวกเรามีพิกัดที่พวกมันจับตัวเขาไปไว้อยู่ เป้าหมายคนนั้นชื่อว่าชาลอนนะผม เราจะต้องไปให้เร็วที่สุดเท่าที่ทำได้ และใครก็ตามที่จับตัวเขาไว้ ก็คือจัดการมันให้หมดได้เลยครับผม แล้วก็พาชารอนเนี่ยกลับมาให้ได้ครับผม อย่างปลอดภัย เย่ก็คือเล่นในด่านบรุกลิน 10-10 ครับผม บรุกลิน 10-10 อยู่ที่ Continental นะครับผม นี่ Dead Witch AI 3 ตัว ไปครับผม โอ้ หลังจากที่จบกทบไป <laughs> ตอนนี้ก็กำลังจะหาเกมเล่นอยู่ครับผม แต่ก็คงคิดว่าน่าจะต่อ Skyrim แล้ว อันนี้ใบไว้นะ ใบว่าจะต่อ Skyrim
Okay, let's get Sharon out.
โอเค พาชารอนออกมาให้ได้ นี่คือเรื่องสำคัญของฉันนะ เอ้ยไม่ใช่ เรื่องส่วนตัวสำหรับฉันนะ เพราะฉะนั้น เริ่มงานได้เลย โอเคครับผม build ที่ผมใช้ก็คือ SMG ครับผม ปืน SMG ที่ผมใช้ก็คือปืน Para Submachine Gun ครับผม แล้วก็ใช้ปืน Akimbo Just ติดระเบิดนะผม เพื่อที่จะมาระเบิดพวก shield พวกโล่อะไรทั้งหมดนี้ผม อันนี้ปืน main killer นะผม Buster Doctor Back พิสูจน์แล้วก็ระเบิดตันนะผม Soundtrack 8 bit are scary เช่นเคย เตรียมปืนกันพร้อมผม จริงๆ ถ้าเล่นด้วยจอห์นวิกน่าจะเหมาะกว่านะ โอเค ตามหาชายคนนี้ละกัน ให้เจอ เขาอาจจะอยู่แถวนี้แหละ เย็นชื่น ใจ
Find that bastard.
Find the Buster Bastard
He's there.
<laughs> อยู่นี่เอง ยิง ยิง อุ้ย โอ้โห บอทลาด ชิบหาย
Move it, come on.
I'm glad you showed up. As you can see, I need some help here.
Houston, follow me. Wipe him out.
โอ้ไม่น่าเอา SMG มาเลย
Let's really fuck shit up.
บอทไม่ช่วยยิงหน่อยเลยครับ โอ้โห ไอ้คุณลินซี่60นะครับผมปืนนี้ เอ้ยใช่หรือเปล่าวะจำไม่ได้ โห นี่60แล้ว ครับ ครับ ยิงไม่แม่นเลย เออ โหว่าจะพัง บอทมา เอ้ย อยู่บน อยู่บน คุมกันด้วย
Stay! Put your hands up. You're not running in heels. Move! Don't move!
บูลโดเซอร์ บูลโดเซอร์ อ้าว
It's a bulldozer!
It's a bulldozer.
Bulldozer down!
Cover me while I open the gate.
โอเค เราต้องคุมกันชารอนนะผม เขากำลังแฮกประตูอยู่ แฮกประตู <laughs> แฮกประตูเหรอ ล็อกพิกประตูครับผม
Faster, come on! Get your hands up! On your knees! And on with the cuff!
โอเค เอาโจ๊กเกอร์มาก่อนตัวหนึ่ง
Stay!
Taser Taser
God!
ได้ยินเสียงโคเกอร์ เฮ้ย ทำไร มาทำไมตำรวจ โอเค NYPD
Medic is dead!
บอทลัดเก่งอย่างเลย ยิงแม่นนะเราเนี่ย
Oh shit! Taser down! Oh shit! Shield! Got the shield!
โอเค โอเค มายังไง
Smoke grenade! Stand back! Hit those
หมอครับ เอาตำรวจมาอีกแล้ว นู่นนู่นนู่น โอ้ ถ้าเอา sniper มาจะดีมาก <laughs> มันยิงโดนไหมเนี่ย โอเค โอเค มันจะส่งกำลังเสริมมาอีกแน่นอน
Got it!
อุ้ย โคเกอร์ ไม่ก็ อุ้ย โอ้โห ตายอันหน้า ผมไม่ค่อยอยากชม AI เท่าไหร่ <laughs> ยิงแม่นยิงแม่น ข้างบนครับผมบูลโดเซอร์เอามาอีกแล้ว เอ้ยอย่านิ่งอย่างนั้นสิเออเดินมา มันเดินมาเดินมา เก็บมัน ไป ตัวเดียว เรียบร้อย โอเคผม น่าจะหมดแล้ว เราขึ้นข้างบนได้เลยอุ้ยโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง โอ้ยทำไมมึงต้องมา ตอนขึ้นเนี่ย ไอ้ อยากจะได้ไอ้เกมนี้เนี่ยจริงๆ มาเร็วมาเร็วบอท โอเค เปิดประตู ชาลอนเขาจะไปอีกตึกหนึ่งครับผม แล้วไปเจอกันอีกที่อีกฝั่งหนึ่ง โอเค ข้ามไปแล้ว วับ โอ้ ระวังร่วงครับผม โอ้ ตรงนี้ร่วงแน่นอน ต้องลงนี้
There's more of them. If you don't mind, some help, please.
ตรงนี้ไม่ใช่ เราต้องหา ไอ้นี่ผม ห้องที่มันมีของ มันจะมีห้องหนึ่งที่ต้อง ใช้สว่านเจาะครับผม โอเค เราก็ไล่เก็บพวกนี้ไป SMG ยิงโดนไหมเนี่ยอะ โอ้โห
Hands where I can see 'em. Put your hands up. Kneel down. Now cuff yourself.
ชิวชิว อุ้ยบูลโดเซอร์คู่ ครับมันเดินลงขึ้นมาทำไมเนี่ย ก็ยังเหลือไฟเปอร์ ตรงนี้ ไม่ถึงต้องใช้นี่ หมดยังครับผมน่าจะยัง
Get your hands up, Fucker! Now down on your knees! Now handcuff yourself! Sniper down! Ha ha! One sniper left!
เอ้ย มาสติ๊กอะไรกันตรงนี้เนี่ย โอเคเรียบร้อย ต่อไปก็รอสว่าน โอ้ย โอเคเรียบร้อยผม briefcase
The elevator is broken. How inconvenient. Listen, since I can't get up, I need you to search for something important that they took from me. It's a metal briefcase. I must have it back.
ของก็สำคัญอย่าลืมเอาด้วย พูดถึงโคบาโคบาไหนวะ ไม่ผมไม่โคบาเลย เงิน ช่วงนี้จนนะผมต้องเอาเงินไปด้วย <laughs> เรียบร้อย โคบาเอ้าโคบาไหนวะ อ๋อโคบาอยู่ห้องนี้แน่เลย นี่ไง แล้วมันมีอีกอันอยู่ไหนวะผมจำไม่ได้แล้ว <laughs> ด่านนี้ไม่ได้เล่นนานมากครับผม อยู่ตรงโต๊ะมั้ง โอ้ taser คู่เลย นี่ไงเจอแล้ว เปิดประตูเปิดประตู ไปแล้วครับ ลงล่าง
The Payday gang is here to help me. You should run.
โอเคชารอน ยิงใคร
Cannot use the main entrance. Too much heat.
โอเคผมย้ายไปจุดอพยพ ตรงนี้อ่ะ ป้อมปืน เดี๋ยวต้องเคลียร์นะเดี๋ยวบอทมันจะมาเดินมา โอเค ตรงนี้จะไปซ้ายหรือขวาก็ได้ผม มาทั้งคู่เนี้ย แฟดก่อน เรียบร้อย แคมป์ตรงนี้แหละ
Got a medic back here. Drop it. Hands up. Kneel. Put your hands above the eye. Kill the medic.
โอ้เยอะเยอะเยอะ เฮ้ย sniper ข้างบน โอ้โหเพียบเลยข้างนอก ข้าง <laughs> นอกเพียบเลย เออตายอีกตัวหนึ่งอ่ะ โอ้โห Dozer เพียบ
Easy pickup coming? This is getting pretty hot.
โอ้เพียบเพียบ พังกระจกก่อน วาบ มีแต่บูลโดเซอร์เต็ม โอเคเราต้องดันรถเรียบร้อย <laughs> ให้ไอ handle ไป โอ้โอ้อย่ายิง
Enemy medic is no more.
โอ้ชิตเกือบไปแล้ว ผมเล่นสาย dodge คีนะผม เพราะฉะนั้นตัวบางแต่ damage หนัก <laughs> ไม่รู้ดีหรือเปล่า เอามาใช้ไป โอ้โห เก็บหมดเลยเว้ยพวกนี้อ๋ออีกคันหนึ่งคันหนึ่ง เรียบร้อย โอ้ยติดติดติด body block เฉยเลย อ้าวแล้วใครขับรถนั่นอะ <laughs> รถผีสิงเหรอ ทำไมแฟดทำไม หมดยังเนี่ย โคเกอร์ โอเครถมาแล้ว สำหรับของครับผมให้ไอถือไว้มันนับนะผมนับว่าเป็น4ชิ้น เพราะเราถือ นะผมเดี๋ยวโชว์ให้ดูว่ารูทออกมากี่อัน
I'm impressed that you showed up so quickly. I mean,
ไหนวะนี่ไงผมเขาบอกว่าเรารอดมาได้พร้อม4อันนะผมก็คือ ถ้าเราให้บอทถือบนหลังเนี่ยมันก็นับด้วยเหมือนกันนะผม เพราะฉะนั้นถ้าใครเล่นอย่างด่านมอลแคชเชอร์เนี่ย ให้บอทถือกระเป๋าเนี่ยแล้วเราก็ถือเอาไว้ด้วยก็จะถือว่า ได้รับของเหมือนกันนะผมเหมือนผู้เล่นเลย โอเคผมด่านนี้จบไวมาก <laughs> 15 นาทีเอง แหมแสดงว่าไม่ต้องตัดต่อแล้วสิ โอเคได้ skin นะผมเป็นปืน ว่าปืนซิดนีย์ Underground Neon นะผม โอเค จบไวมาก ไวกว่าคลิปอื่นอีกเฉยเลย แล้วไว้เจอกันกับด่านถัดไปผม ด่านถัดไปเป็นด่านอะไรเอ่ย หยาดหายครับผม หยาดหายผมเล่น stealth ไปแล้ว สามารถไปดูกันได้ครับผมสำหรับ part นี้เขาจะไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับผมแล้วไว้เจอกันกับด่านอื่นด่านถัดไปครับผม บ๊ายบายครับ